Look at subject pronoun he ครูให้มี he มาคำถามนะคะ ดูตัวอย่าง What does he do? What does he do? He is a teacher. He is a teacher. He is teacher. ถาม he ตอบ he. Where does he work? Where does he work? He works at school. He works at school. สังเกตประโยคคำตอบ He works at school. You, what do you do? ลองตอบสิเมื่อกี้ถามมาแล้วตั้งแต่ต้นชั่วโมง What do you do? คนเดียวตอบว่าไงคะ คนเดียว ถามเธอคนเดียว ถาม you ตอบอะไรคะ I ถามอะไรคะ What do you do เนี่ยถามถึงอะไรคะ ที่ทำงานใช่ไหมคะ ใช่ปะ ใช่ ไม่ใช่ ถามอะไรคะ ถามอาชีพก็ตอบสิคะ ครูถามนักเรียนคนเดียวนักเรียนตอบว่าอะไรคะ I อะไรคะ I am a ถามทั้งหมดละคะ you หลายคนละคะ จะตอบว่ายังไงคะ We ถูกต้อง We อะไรคะ What to be? We are ต้องอะด้วยละคะพวกเราหลายคน We are ถูกต้อง We are students ต้องมี s ด้วยเพราะพวกเราหลายคนคำนามต้องเป็นพหูพจน์ เพราะนั้นถ้าครูถามภาพรวมนักเรียนทั้งหมด What do you do? นักเรียนต้องตอบครูว่า We are students. We are students.
Where do you study? Where do you study? ครูถามอะไรคะ Study ทราบไหมคะ นักเรียนน่าจะทราบนะศัพท์คำนี้ แปลว่าอะไรคะ เอาถามเลยแหละห้อง3เนี่ย เพราะว่าไม่รู้อะไรเกิดไม่รู้อะไรเลย Study แปลว่าอะไรคะ ทราบไหมคะ เรียนถูกต้องค่ะ Where ทราบไหมคะ แปลว่าอะไร ที่ไหนเพราะนั้นลองประโยคนี้ลองเดาได้ไหมคะ ความหมายครูถามว่าอะไรคะ โอ้เก่งมากเลยค่ะ เก่งมากเลย ตอบว่ายังไงคะ เวลาตอบว่ายังไง กี่คนคะที่กี่คนตอบ 4 คนตอบ ใช้ I ได้ไหมคะ ใช้อะไรคะเมื่อกี้นี่เหมือนกันเลย we นะ เรียนคืออะไรคะ เรียน study we study ที่โรงเรียนอะไรนะคะ We study at วังไกลกังวล School นึกว่าไม่ทราบว่าเรียนที่ไหนนะคะ We study at วังไกลกังวล School เพราะนั้นมีคนถามนักเรียนว่า Where do you study? สมมตินักเรียนเป็นคนเดียวถามคนเดียว นักเรียนตอบ we study ได้ไหมคะ ต้องเปลี่ยนเป็นอะไรคะ I study at วังไกลกังวล School ต้องชอบเรียนแบบบังคับ Mr. Tanaka จะถามอาชีพของ Mr. Tanaka นะ จะถามว่ายังไงคะ เอาถามแบบที่หนึ่ง What does Mr. Tanaka do? หรือผู้ชาย What อะไรคะ What does he do? เผอิญที่ของครูน้อย ครูก็เปลี่ยน Mr. Tanaka เป็น he แต่สองคนนี้คือคนคนเดียวกัน He is an engineer. He is an engineer. ครูไม่ใช้ a engineer เห็นไหมคะ ครูใช้ an เพราะอะไรคะ ลองตอบครูหน่อยค่ะ เพราะว่าอะไรสระคะ ต้องบอกด้วย engineer เป็นนะคำนามที่ขึ้นต้นด้วยสระนะ คนเดียวต้องใช้ an นำหน้า He is an engineer. Who is an engineer? Engineer คือใครคะ คือใครคะ ครูเหรอคะ วิศวกร Designs or build things. Design เหมือน designer designer คือใครคะ คนออกแบบ design ก็คือเป็น verb ออกแบบ or build หรือสร้าง things สิ่งต่างๆ เช่นอะไรบ้างคะ houses บ้าน bridges สะพานได้ไหมคะ road ถนนได้ไหมคะ ได้หมดเลย Where does he work? เป็นตัวอย่างอย่างนักเรียนต้องฝึกถามเองนะคะ Where does he work? เขาทำงานที่ไหน เขาทำงานที่ไหน พวกวิศวกรเนี่ยไปทำตามข้างทางเนี่ยเปิดเพิงแล้วก็ นะทำงานเป็นสำนักงานได้ไหมคะ ต้องทำงานที่ไหนคะวิศวกร บริษัทใช่ไหมคะต้องอยู่ประจำตามบริษัทเพราะนั้นบริษัทคืออะไรคะบริษัทอะไรเอ่ย บริษัทซักผ้าใช่ไหมคะ บริษัทอะไรคะ รับเหมาก่อสร้างตอบมาเข้าท่าเข้าทางหน่อยหนึ่งบริษัทซักรีดนี่ไม่ได้แล้วใช่ไหมคะเพราะนั้นบริษัทก่อสร้างดูคำตอบของครูนะคะครูก็ตอบว่า where does he work สังเกตรูปประโยคของครูเหมือนกันครูตอบว่า he works for a construction company construction company ก็คือบริษัทก่อสร้างนั่นเองแบบที่พรชัยเขาบอกมา แล้วเราได้คำศัพท์นะบริษัทก่อสร้างก็คือ a construction company นะสังเกต works ไม่ at แล้วทำงานให้กับบริษัทต้อง work อะไรคะ work for work for ตามด้วยบริษัทชื่อบริษัท he works for a construction company ปิยพงษ์ใช่หรือเปล่าคะหรืออิทธิพงษ์ไม่เขียนเหรอคะไม่ได้ปากกามาเหรอคะ เพราะฉะนั้นในนี้ในหนังสือไม่มีคำศัพท์นักเรียนก็จดคำศัพท์ที่ น่าจะรู้เอาไปตอบ สังเกตว่าเวลาครูถามครูจะถามสองคำถามว่ามีอาชีพอะไรกับทำงานที่ไหนใช่ไหมคะเดี๋ยวนักเรียนจะต้องถามต่ออันนี้ดูตัวอย่างก่อนดูต่อไปนะคะอีกตัวอย่างหนึ่ง ถ้าถามอาชีพของเจนครูอาจจะถามว่าอะไรคะเจนเป็นผู้หญิงเพราะนั้น what อะไรคะ What does she do ตอบว่ายังไงคะ ตอบให้คล่องแคล่วค่ะทราบแล้วชุดนี้ก็บ่งบอกชัดเจน She is a ถามว่าทำงานที่ไหนคะจะถามว่ายังไงคะ อ๋อที่ไหน what เหรอคะ Where คนเดียวค่ะคนเดียว do หรือ does Where does she work Where does she work ทำงานที่ไหนล่ะคะพยาบาล โรงเรียนใช่ไหมคะ โรงพยาบาลมันนั่นตอบว่าอะไรคะ She works at At the hospital. She works at the hospital. นอกจากนี้ยังทำงานที่ไหนอีกคะ พยาบาล ถ้าไม่ทำงานที่โรงพยาบาล คลินิก นั้นคลินิกตอบว่ายังไงคะ She works in a clinic. She works in a clinic. เพราะฉะนั้นเดี๋ยวฝึกถามได้ไหมคะ ว่ามีอาชีพอะไร โดยใช้ what does หรือ what do ถามสถานที่ทำงานได้ไหมคะ Where does กับ where do นะคะอ้าว ไปฝึกถามตอบจากภาพ Ask and answer about the occupations and workplaces. ถามตอบเกี่ยวกับอาชีพและสถานที่ทำงาน เฟร็ดอ้าวถามก่อนเฟร็ดมีอาชีพอะไร ถามเลยค่ะ ถามอย่างเร็ว What does Fred do? ตอบค่ะ He is a carpenter. ต้องตอบให้ได้อาชีพต้องทราบคล่องแคล่ว ถามที่ทำงานก่อน ผู้ชาย Where does he work? At home. ทำงานที่บ้าน He works at home. แบบนี้นะคะ ฝึกถามตอบ ทุกคนต้องวางปากกา ถ้าลอกอยู่พูดไม่ได้ ต้องวางปากกาแล้วฝึกไปพร้อมกับเพื่อน Mr. McDonald ถามค่ะ อาชีพ What does Mr. McDonald do? ตอบกันค่ะ He is a farmer. ถามที่ทำงาน Where does he work? On a farm. ถูกต้องนักเรียนออกเสียงดีมาก He works on a farm. ประธานคนเดียว verb เติม s นะคะ Next picture. Mr. Fig ถามอาชีพก่อนค่ะ อาชีพเป็นช่างซ่อมรถใช่ไหมคะ มิกอะไรคะ Mechanic เพราะนั้นตอบว่า He is a mechanic. ถามที่ทำงานค่ะ Where does he work? At the garage. ที่อู่ซ่อมรถค่ะ ตอบเป็นประโยค Garage. He works at the garage. Miss Robinson ถามที่ทำงานก่อน Miss Robinson ยังถามอาชีพก่อน What does Miss Robinson do? ตอบก่อน ทำงานการท่องเที่ยวบริษัทนำเที่ยว เพราะฉะนั้นเมื่อวานเรียนไปแล้ว She is a travel อะไรคะ agent travel agent เรียนไปแล้วนะคะ She is a travel agent ตอบที่ถามที่ทำงาน Where does she work? Where does she work? ตอบ Travel agency คนไทยเรียกว่า agency ก็ดีนะคะคนไทย agency แต่มารวมกันแล้ว travel agency ต่อมาอีกครั้งหนึ่ง She works travel agency. She works in a travel agency. Bob ถามอาชีพของบ๊อบถามเร็ว What does Bob do? ถามเร็วก็ถามแบบนี้ไม่ใช่ What does Bob do? ตอบค่ะ เป็นนักธุรกิจ A businessman เป็นผู้จัดการ ผู้จัดการคืออะไรคะ Manager ตอบเป็นประโยคค่ะ บ๊อบทำงานที่ไหนถามค่ะ ตอบค่ะ In an office. Jenny and Tick ทำเป็นมีอาชีพอะไร ถามค่ะ สองคนแล้ว What แน่สองคนค่ะสองคน เป็นดาราภาพยนตร์ เป็นนักแสดง They are movie stars ได้ไหมคะ actors ได้ไหมได้นะคะถามว่าทำงานที่ไหนสองคน Where สองคน where อะไรคะ Where do they work? In the movie studios กองถ่าย ตอบ They work They work in the movie studio เพราะฉะนั้นวันนี้ต้องไปทำไมคะ ฝึกไปฝึกด้วยการบ้านวันนี้นะคะ ไปดูตัวอย่างในหนังสือ สมุดแบบฝึกหัดไม่ใช่สมุดหนังสือ workbook exercise 4 แบบฝึกหัด 4 page 8 หน้า 8 มีตัวอย่างนะคะ ลองไปทำมาเท่าที่ทำได้ นะลองไปทำมา มันก็จะถามตอบเกี่ยวกับอาชีพบ้าง อันไหนทำไม่ได้ก็ยังไม่ต้องทำแต่ทำเฉพาะเท่าที่ทำได้ เพราะฉะนั้นวันนี้ถามตอบเกี่ยวกับอาชีพใช่ไหมคะ ทบทวนของเดิมใช่ไหม เป็นไง ถ้าประเมินมานักเรียนผ่านไหมเนี่ย ไม่ผ่าน เพราะว่ากลับไป ไม่เคยอ่าน เรียนตั้งใจเรียนไหมคะ และสังเกตว่าครูเอ็ดไปเนี่ย พัฒนาการดีขึ้นเล็กน้อยไหมดีขึ้นเพราะนั้นปลายทางก็ต้องทำเช่นเดียวกัน แต่วันนี้ตอนเย็นยังไม่ให้กลับบ้านนะคะ ต้องอ่านศัพท์ให้ครูฟังก่อนทุกคนทีละคน ถ้าอ่านได้เรียบร้อยแล้วถึงจะให้กลับบ้าน เย็นก็เย็นนะคะ Class, that's all for today. Goodbye.